สวัสดีครับช่องแจ็คกี้รถแห่แจ็คคิมซาวผม มื้อนี้จะพาชม power ครับมื้อนี้เอาขึ้นรถแล้วครับหน่วยหนึ่ง มีแสงเดี๋ยว แสงไฟมาแบบนี้ครับ นี่ครับพอดี เอาไฟออกมาเช็คครับ เขียวขึ้นรถไว้ให้มันแล้วครับหน่วยหนึ่ง พันปรากฏว่าเสียหนึ่งหลอดครับ ไฟบ่เข้าเดี๋ยวสิเช็คหาสาเหตุต่อไปครับ นี่ครับตัวหนึ่งปรับไฟตัวเห็นตัวหนึ่งเป็นแม่ครับ มันสิมีตัวหนึ่งเป็นแม่ ข้างไหนวะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง power ก่อนเดี๋ยวมาปรับให้เบิ่งนะครับดับไฟมันสิมีตัวหนึ่งเป็นแม่แล้วกับพ่วงกันสุดดอกครับผมโอ้สุดตัว คือไฟพาครับนี่ครับ โดยที่เราบ่ต้องใช้ บ่ต้องใช้ตัวควบคุมครับผมเดี๋ยวพาเบิ่ง power ครับบัดนี้ เปิดไว้ถอยรถออกมาเมื่อกี้นี่ ปิดไว้กัน นี่ครับ เบิ่ง power เราครับนี่ power ตอนนี้นายสิใช้ ประมาณ11แท่นครับ11แท่น นี่ครับ นี่สิเป็น อันนี้ครับเบสครับนี่3ตัวนี้สิครับเบสหนาครับผม เบสหนาใส่เอกเซาเบิดเลยเนาะครับ ตู้ก็เป็นตู้เอกเซาข้างหลังก็เป็น ตู้เอกเซาครับผม สำหรับ บีเบสครับผม บีเบสออดิโอตัวนี้ก็ แรงซ้ำกันกับเอกครับผม สเปคเดียวกันครับ นี่สเปคเดียวกันแต่ตัวนี้สิไปขับชุดหลังครับ ขับชุดหลัง ดอกได้ดอกกิบมาครับเดี๋ยวมาทายให้เบิ่งครับ บ่ต้องห่วงครับความแรงดอกกิบ อันนี้เป็นCHM ครับผม ตัวนี้ก็แรงเหมือนกันครับแต่ว่าสีปท2ตัวนี้ครับอันนี้โหลด4โอห์มนะครับแต่กำลังวัดมันบ่สูงอันนี้ครับสีมาครับแค่ข้างละ2ครับ ปาก21ข้างละ2ครับ อันนี้ครับเสียงแหลมครับตัวนี้ครับเสียงแหลม นี่มิกเซ่นี่ครับผม X32 แหลกครับ สิง่ายครับบัดนี้บันทึกเสียงบันทึกหยังก็มีช่องให้บันทึกเสียง สิง่ายครับคอร์ดดีโฟแล้วก็ช่องไฟครับผม นี่เป็นชุดครับเสียงกลางครับ ขยายก็สิเหลืออยู่2ตัวครับเดี๋ยวมืออื่นจานคิมก็สิเอามาครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่2ตัว กล้องอาจสิสั่นจักหน่อยครับบ่ได้มีกันสั่นครับ เดี๋ยวก็สิลงสายสัญญาณลงหยังให้มันแล้วครับ ตู้ก็ท่านละใส่ครับ ว่านนี้ก็ล่องกันแล้วครับ เทียหนึ่งแล้ว ตู้ท่านละใส่ตู้ใส่มืออื่นครับเดี๋ยวสิขึ้นตู้เอาดอกมาใส่เพราะว่าดอกเพิ่งมาครับผม ดอกเพิ่งมาเปลี่ยนดอกใหม่ครับชุดหลังกับตู้ใหม่ครับ มาเบิ่งหน่วยหนึ่งกันครับป่านนี้ ฮะ เบิ่งหน่วยหนึ่ง หน่วยสองนี่หน่วยสอง หน่วยสองเพิ่งขึ้นตู้ไปครับนี่ ตู้ทันละแล้วครับ เอามาเพิ่มเดี๋ยวเสียมาเพิ่มอีกครับ ตู้ชุดหน้าเอามาเพิ่มอีก2ใบครับ2ใบก็เป็น4ดอกครับเดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วซุ้มหนึ่งเพราะว่ามีซุ้มหนึ่ง เราซื้อมาเพิ่มเป็นตู้คู่ครับผมใส่ตู้ซุ้มเก่าครับ แต่ตู้ซุ้มเก่าเหยียบใส่บ่ได้ครับพื้นที่มัน บ่หลายปานใดครับจนจู้ครับนี่ มาจนจู้เลย เบิ่งไฟเฮาบัดนี้ เดี๋ยวแก้ปัญหาไฟครับบัดนี้ ว่าสาเหตุมันเกิดนำหยังเดี๋ยวลองแกะออกมาเบิ่งครับซ่อมเบิ่งครับ โอเคครับเดี๋ยว แล้วครับ แกะเบิ่งไฟเบิ่งหยังมันเดี๋ยวเสียบปลั๊กเบิ่ง เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับมาแล้วมาแล้ว เสียบเขาใส่ไว้ครับเลย เป่าฝุ่นนิดหน่อยครับนี่ ใส่โบโวนี่เป่าครับ รู้สึกว่าฝุ่นสิ หลายซะเหลือเกิน อยู่เทิงรถตลอดครับปีหนึ่งเลยบ่ได้เอาลงมาตากแดดตากฝนอยู่หั่น เป่าฝุ่นจักหน่อย นี่เป็นตัวนาตัวนี้นาจะเป็นตัวแม่มัน ถ้าจำบ่ผิด เดี๋ยว ฟึบ ตัวนี้แหละตัวเมีย เดี๋ยวแต่เขาสิปรับว่าเอาแบบใดเนาะครับเดี๋ยวเขาสิปรับ จังไดก็ได้ครับนี่ ว่าแต่ตัวหนึงเป็นแม่มันสิแล่นตามตัวนี้ครับกันครับนี่ เสียบสายนี่ไว้ครับนี่ นี่สายพ่วงพ่วงพ่วงไปไว้ครับ มันสิแล่นตามกันไปเองครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ง่ายๆครับ สั้นๆครับคลิปนี้ครับบ่ได้เฮ็ดหลายครับ นี่ครับ ก็ถาเบิ่งกันเรื่อยครับเขาจะมาแต่ทหารครับตัดผมใหม่ครับนี่ ไปทหาร แล้วกลับมาก็สิเฮ็ดเครื่องเสียงให้มันแล้วครับผมหน่วยหนึ่ง ครับผมมื้ออื่นก็สิใส่ดอกครับผมดอก ถ้าดอกหยังถ้ารุ่นนะครับว่าของดีแน่นอนครับดอกมื้ออื่นครับถ้าชมมันครับ สำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆครับผมก็ฝากติดตามนำครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ ซับก็กำลังสิขึ้นเรื่อยๆครับผมหลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็คงสิคลิปสั้นๆก่อนครับเพิ่งกลับมามื้อแรก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ